พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเป็นประธานในพิธีเปิดเดินรถไฟฟ้าสายสีเขียวส่วนต่อขยายช่วงหมอชิตสะพานใหม่คูคตซึ่งจะเปิดเพิ่มอีกสี่สถานีต่อจากสถานีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ได้แก่สถานีกรมป่าไม้สถานีบางบัวสถานีกรมทหารราบที่สิบเอ็ดและสถานีวัดพระศรีมหาธาตุและร่วมโดยสารรถไฟฟ้าเริ่มจากสถานีห้าแยกลาดพร้าวไปยังสถานีวัดพระศรีมหาธาตุโดยใช้เวลาเดินทางประมาณสิบเอ็ดนาทีจากนั้นนายกรัฐมนตรีเดินทางกลับทันทีที่เสร็จสิ้นภารกิจ สำหรับส่วนต่อขยายสี่สถานีนี้จะเปิดให้ประชาชนให้ใช้บริการได้ตั้งแต่เวลา สิบสามนาฬิกาเป็นต้นไปและจะเปิดให้บริการฟรีไปจนถึงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ส่วนการกำหนดอัตราค่าโดยสารขณะนี้อยู่ระหว่างการเสนอคณะรัฐมนตรีเบื้องต้นกำหนดเพดานค่าโดยสารตลอดสายไม่เกิน หกสิบห้า บาทและภายในปีนี้จะเปิดเดินรถถึงสถานีคูคต คาดว่าจะรองรับผู้โดยสารที่ใช้บริการรถไฟฟ้าสายสีเขียวตลอดเส้นทางตั้งแต่สถานีเคหะไปตามเส้นทางสายสุขุมวิทจนถึงสถานีคูคตมากกว่า หนึ่งล้านห้าแสนเที่ยวคนต่อวัน